ชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วสารทิศหลั่งไหลมาประกอบพิธีไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี้ยะภายในวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่เพื่อแก้ปีชงโดยเฉพาะคนที่เกิดในปีนักษัตรฉลูหรือปีวัวที่เป็นปีชงโดยตรง ส่วนปีชงร่วมคือปีนักษัตรมะแม่หรือแพะปีมะโรงหรืองูใหญ่และปีจอหรือสุนัข ทั้งหมดหวังจะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเพื่อก้าวเดินในพุทธศักราชใหม่อย่างราบรื่นและมั่นคง
ในชุดแก้ชงนั้นค่ะจะประกอบไปด้วยกระดาษ1แผ่นนะคะที่จะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของผู้ชงรวมไปถึงจะมีกระดาษเงินกระดาษทองจำนวน1ชุดเมื่อใส่เข้าด้วยกันแล้วค่ะจากนั้นจะมีการนำไปปัดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจำนวน12ครั้งและนำไปฝากเอาไว้ที่ศาลเจ้าเพื่อทำพิธีสวดในการสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ชงต่อไปค่ะ
การแก้ชงเทพเจ้าไท่สวยเอี้ยะหรือเทพเจ้าแห่งดวงชะตาเริ่มจากการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดจากนั้นนำไปไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี้ยะโดยจุดธูป3ดอกเพื่อขอให้ช่วยคุ้มครอง เสร็จแล้วจึงนำกระดาษที่ห่อด้วยกระดาษเงินกระดาษทองมาปัดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจนสุดแขนจำนวน12ครั้ง แล้วจึงนำซองที่บรรจุดวงชะตานั้นไปฝากไว้ที่ศาลเจ้าเพื่อสวดมนต์ทำพิธีเสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชง ความเชื่อเรื่องปีชงนั้นมาจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีนโดยเกี่ยวข้องกับองค์เทพไท่สวยเอี้ยะหรือที่รู้จักกันดีในนามเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาเป็นเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปี นอกจากนี้คำว่าไท่สวยเอี้ยะยังมีความหมายถึงดาวพฤหัสบดีในภาษาจีนโบราณดังนั้นจึงมีการเชื่อมโยงว่าหากดาวพฤหัสบดีไม่ดีในความเชื่อทางโหราศาสตร์ไทยหรือหากปีนักษัตรใดปะทะหรือได้รับผลร้ายจากเทพไท่สวยเอี้ยะ จะทำให้ปีนั้นจะเป็นปีที่ได้รับผลไม่ดีการเข้าพิธีกรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนจึงเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไปได้
ปีนี้เป็นในส่วนของปีมะแมในส่วนของแฟนพี่ก็จริงๆวันที่1ก็คือมาทุกปีอะค่ะ ก็เหมือนมีความสบายใจขึ้นนะคะเหมือนเรารู้สึกว่าในสิ่งที่ปีที่ผ่านๆมาถ้าเราชงปุ๊บ แล้วมันมีปัญหาเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันช่วยเราได้ส่วนหนึ่งเลยอะค่ะ ก็มีความสบายใจแล้วก็ โอเคขึ้นนะคะ
การแก้ไขปีชงเป็นเพียงหนึ่งความเชื่อที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน และถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เพื่อให้ทุกคนก้าวเดินด้วยความมั่นใจในศักราชใหม่ แต่สิ่งสำคัญคือการดำเนินชีวิตของทุกคนภายใต้สตินึกคิด ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ และสิ่งเหล่านี้จะดลบันดาลความสุขและความเจริญให้กับชีวิต สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิ ฉัตรชัยช้างกระทัดถ่ายภาพ ณชนกเตมัยสมิธิ ข่าว5หน้า1 รายงาน